ก็ดูสิแม่น่ะเห็นทองดีกว่าลูกยกพี่ให้กับเจ้าพี่ไม่อยากแต่งงานนะ
นี่แม่ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ
แม่นะแม่
แล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ปาหนานแต่งไปเลยนะพี่ไม่แต่งหรอก
ฉันไม่แต่งหรอกฉันยกให้พี่
เจ้าพี่นะเจ้าพี่ ไหนบอกว่ารักเราเพียงแค่คนเดียวไง
พี่แต่งแล้วกัน
ผู้หญิงสองคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้เป็นง่อยยังไม่เจียมอย่าให้เจอหน้านะ
ไม่อยากแต่งเลยจับมาทำไมก็ไม่รู้
ของท่าน พระองค์ ของท่าน มาจากไหน มาจากไหน
แต่งเลยนะ รู้จักกันปะเนี่ย
นี่
แล้วมาคุยยังไงรู้จักกันหรือไง
สวยสวยทั้งนั้นเลย
ถนนเดี๋ยวคอยดูนะ
เอาไง
<laughs> ว่าที่พระมเหสีเราสามคนเลย
หา
เดี๋ยวจะเข้าไปนะแล้วก็ขนมคอยช่วยเราอัศนัยด้วยนะ
ไปสิ
เพราะว่าเดี๋ยวสามคนเนี่ยจะมาลุมแย่งเราอัศนัย
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
คอยดูสิคอยดู
จ้ะ จ้ะ ฉันตามใจแล้วกัน ไปที่เข้าไปดิ
ไปเร็วๆดีกว่าเดินเดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ต้องเดือดร้อนขนุนดึงอีก
ได้เลย
นี่ จ้าเอ๋
มาแล้ว มาจากไหนเนี่ย
ยังกล้ามาอีก
โอ้ย แตกขึ้นเลย ไม่มีใครเข้ามาเลย ไปง้อดีกว่า งอนนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ คนนี้ใครเนี่ย นางนี้ แขนโพงเชียว
นี่เจ้าพี่ ยังไงเนี่ยฮะ
วันนี้ไงมาแต่งงานเราแล้วนานี
แต่งงานอะไร
ก็สัญญาแล้วไงว่าจะยอมแต่งงานกับพี่อัศนัยอ่ะ
ไหนเจ้าพี่สัญญากับผมฉันว่าจะไม่มีคนอื่นไง แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใคร
หญิงของคนนี้เหรอลูกคนสุดท้ายมีผัวแล้ว
นี่ไม่ได้อยากรู้
ก็มีลูกแล้วได้ยังไงจะหวงเหรอ
พูดอะไร
จะหวงอีกเหรอ
นี่ถามจริงๆเหอะสามคนนี่ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ไปไกลๆของฉันเลย
นี่
เป็นง่อยแล้วยังไม่เจียม
เดี๋ยวล้มผลักมาได้นานีอ่ะ ล้มขึ้นล้มล่อง
ไม่ต้องมายุ่งเลย
เอาใจไม่ถูกเลย ไปง้อคนอื่นดีกว่า มีตั้งเยอะ
พระองค์เพคะ
อ้าวอยู่นี่เหรอเนี่ย
นี่หม่อมฉันเขย่งแล้วนะเพคะ
อ๋อ
ไม่เห็นหม่อมฉันจริงๆเหรอ พระองค์ หม่อมฉันขอร้องเลยนะเพคะ
ขออะไร
ปล่อยหม่อมฉันไปเถอะหม่อมฉันไม่อยากแต่งงาน
อ้าว ทำไมไม่อยากแต่งงานแล้วนี่กับเจ้าแล้วเนี่ยสบายเลยอยู่ในเมือง
หม่อมฉันได้มีคนรักอยู่แล้วเพคะ
มีคนรักอยู่แล้วใครอ่ะ
ก็พี่บุญนำไงล่ะเพคะ
ไอ้บุญนำเด็กวัดน่ะเหรอ
อ้าวแล้วพระองค์รู้ได้ยังไงเพคะ
ก็
รู้ได้ยังไง
เคยคุยไลน์กับมัน
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่แต่งเพคะ
เหรอ ไม่แต่งใช่ไหม
ไม่เพคะ
ให้คิดอีกรอบหนึ่ง 1 2 3
ไม่เพคะ
แล้วแต่ เอาที่สบายใจกันแล้วกัน ชอบเด็กวัด
จับมาทำไมเนี่ยบอกว่าไม่แต่งไงล่ะมีผัวแล้วเนี่ยจะแต่งทำไมฮะ
เอ้า นี่ หนันลองคิดดูนู่นนี หนา ในหนันเนี่ยแต่งงานอยู่ด้วยกันสบายจะตายอยู่ในเมืองด้วยถ้าไม่แต่งกับนายแล้วจะแต่งกับใคร
ไม่แต่ง จะแต่งกับพี่กฤษณะ
แต่งกับไอ้นะเหรอ
ใช่
แต่งทำไมมันเคยอยู่บ้านบ้างหรือเปล่า
เรื่องของมัน
โทษนะ
ไปเลยไม่รู้ไม่ชี้
ตามใจนะ
ไปเลย
มีลูกคนแล้วไม่รู้เลิกเยี่ยวแล้วที่นอนหรือยังแม่คุณ
ไปเลย
เลิกหรือยัง
มีแพมเพิร์ส
โอ้โหแยกเป็นเพื่อนลูกใส่ สงสารจริง นี่ อยากจะรู้จังเลยนะถ้าบุญนำที่ตัวกฤษณะตายขึ้นมาดูซิว่าเธอกับเธอเนี่ย จะไปรักใครจะไปแต่งงานกับใคร ไปแล้ว
ไปเลย
อื
มานะ
ม
โอ้โห
มานะ
วงสวย
ขยันลำซะด้วยนะ ลำโชว์หน่อยดิแจ๊ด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 
โอ้โห
มีชูคอด้วย
ยิ่งโตยิ่งบ้า ไม่น่าเลย
ได้ก็ดี
ไม่น่าหลวมตัวเลยจริงๆโอ้ย
ที่ไหนก็ไม่รู้อยากแต่งเลยทำไงดีเนี่ย
โอ้ ละนะ น้องพอ
ฟังเพลงน้องพรจาก
เสียงคุ้นๆนะเนี่ย
พระเอกทองหยอด
รูปดังองค์อิน
เฮ้ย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 
งาม
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้น้องพรมันรูปแล้วองค์อินอะไรอะ น้องพรก็น้องพร
ขอโทษครับทำผิดเพลง
พี่บุญนำพี่บุญนำจ๋า วาสนาอยู่ที่นี่
เอ้า
พี่มาช่วยวาสนาแล้วใช่ไหมจ๊ะวาสนาแล้วรีบออกไปจากที่นี่เถอะวาสนาไม่อยากแต่งงานกับเจ้าก็แม่น่ะสิเห็นทองดีกว่าลูกยกฉันให้กับเจ้ายังไงฉันก็ไม่แต่งนะงั้นรีบไปเถอะ
พี่ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลย พี่เห็นเธอพูดคนเดียวแล้ว
ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่แล้ว
เดี๋ยวเธอโดนใครจับตัวมา
ก็เจ้าไงล่ะจ๊ะ
เพ่งเพ่งปะ
จ้ะ ไปช่วยฉันด้วย
เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่จะไปจัดการเอง คิดแล้วมันเจ็บใจเหลือเกิน
โอ
มันเจ็บ้ใจข้าซะเหลือเกิน
ซึ้ง นะ
เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผา เมืองแปล ให้มันวอดวาย บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12 บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
ไป โอ้ย เรื่องไหนเนี่ย โอ๊ย ไหนนะ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมยังจากข้าแล้วเกินไป บัวลอยจะอยู่ที่ไหนเธอรู้บ้างไหมว่าฉันคิดคำหนึ่งพี่บัวลอย
บัวลอยบัวลอยรอท่านเลยบัวลอย
สะเทือนเลย
ไม่กินแล้ว
พี่ว่า
หลังหักแล้ว
พี่ไปดีกว่า
ไปเถอะ
อยู่ที่นี่แล้วบ้าแน่
ไป
จ้า
อยู่
ไปนะเดี๋ยวพี่ไปตามมา
ไปอยู่เดี๋ยวมึงโดนด้วยคน
โอ้
เป็นปืดแล้วเนี่ย
ตายแล้วแล้วไอ้นะกูไปไหนวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
หายเงียบไปเลย
ไหวไหมเนี่ยแม่คุณ
นะ
โชคดีนะ
นะเอ้ย
น่าว ลิเกยังไม่เลิกเก็บเสือแล้ว ทำอะไรไว้เนี่ย โอ้ เอามากระเบื้องเลย
ช่วยขังหน่อยนะแม่
ชมการไร่รำจากพระเอก น้องบิ๊กปานรถเบนซ์ เป็นการรำถวายมือให้กับเจ้าที่เจ้าทาง ลงมา จุ่ม โอ้มันลำทำไมวะ ถ้ามาหัวค่ำก็ไม่ลำซะด้วย แล้วเสือมีอยู่โอ้พยศพยศ นี่ลำถวายมือแล้วมึงซิดมา เสียงปกป้องหูดังๆโอ้โหลำสวย ลำเจ็บ เจ็บ กลับเอาเฮ้ย ไปไหนเรา
กลับแล้ว
อยู่ก่อนดิกลับทำไมเรา
อยู่ทำไมล่ะครับบนแค่นี้
เอ้า มึงมาลำทำไมเดี๋ยวบอกก่อน
บนหลวงพ่อไว้
บนหลวงพ่อว่าอะไร
ถ้าสำเร็จผมจะมาลำแก้บน
อ๋อแล้วบนว่าอะไร
ผมบนเอาไว้ครับ
แสดงว่าสำเร็จแล้ว
สำเร็จผมบนว่าไม่ให้เมียจับได้ว่าผมมีโทรศัพท์สองเครื่อง
โอ้โหแล้ว
โอ้โหมันจับไม่ได้
จับไม่ได้ เฮ้ยช็อตพร้อมกันเลย
ว้ายมาได้ไงอะ ตายแล้ว
ต้องทิ้งไปแล้วมั้งโนเกียเนี่ย
โอ้เป็นสาวน้อย
น่าสงสารหลานเนาะ
นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย
โอ้
มันเป็นการแสดงอย่าไปถือสาพี่เลย มาไหน โอ้โห
เป็นอะไรอ่ะ มาอยู่ที่นี่ไงบอกพี่มา
ท่าทางมันจะตะขิดตะขวงใจจริงๆด้วย
มันเป็นการแสดง
ไม่ต้องกลัวหรอกกูใช้3
ทำไม
เครื่อง
ว้า ช็อตทำไมนักหนาวะ ช่วยกันใช้เหมือนหลายเครื่องดีเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย บอกพี่มา
เสียใจ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ไรเลยจ้ะ ไอ้ไรที่มันเป็นง่อยมันเจอหนังมั้นง่อยนะมันง่อยใช่ไหม
โอ ไอ้
พอมันเจอหนังมันจับหนังมา
มันทำไมมันทำไม
ใจหนังแต่งงานแล้วมันก็จับไปจับไปจับไปจับ
โอ้โห จริงเหรอ
จริง
ไม่ได้แล้ว มันทำมากเกินไป
ใช่แล้ว
ไอ้ยะ ซีแล้ว
ฮะ
ซีแล้วซีแล้วคงไม่ไหวแล้วอยู่รออยู่นี่รออยู่นี่ ไอ้อ่างสนามมันต้องเจออ้วนเดี๋ยวอ้วนไปจัดการมันเอง
โชคดีนะไอ้เหี้ย โชคดี
ไม่ต้องลากยาว อีหมอย หมอย
อีหมวย
อีหมอย
เออ
รอนี่ก่อนเดี๋ยวเฮียมา
โชคดีนะไอ้เหี้ย
หมอย ไปก่อนลงปัน
ไม่มีใครยอมใคร
ลงเหล่า
โชคดีนะ
ลงลอยถอยถอยถอยงีสี่ปัดเงา
กินที่ไหน
ลิงชิงวี ชิงชิงเฮา
ลิงมึงเห่าไล่เหรอ
เฮาเฮาเฮา เฮาเฮา ว้าว ตบมือให้หมาหน่อยครับ
แม่ก็ตกเลย
เก่งมากเหมือนหมาจริงๆเลย
ดีใจด้วยนะเหมาะกันดีอ่ะ
ไอ้เบนซ์โตมามันจะเป็นยังไงวะ
ปวดหัว
โอ้โห
นี่
น่าสงสารไอ้เบนซ์เนาะ
ยิ่งกว่าพี่อีกเนี่ย
แล้วในไปชักอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอย่าให้แพ้เขาเนอะ
หก
และของเราไม่ธรรมดาด้วย
เรียกพี่ ได้ ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมปังสังขยา ถ้าเรียก ให้กินขนมเปียกปูนเรียกลุงแม่คุณจะให้กินขนมเปียก
เพลงอะไรวะ
หิว
ฟังเพลงนี้ไม่หิวเลย นี่เจ้าพี่
ฮะ
อะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
จะกินอะไรอ่ะ
อยากกินขนมเปี๊ยะ
นี่งงใช่ไหม
นี่เดี๋ยวคนโน้นไปเดี๋ยวคนนี้มางงหมดแล้วไหมคะ
ถ้างงแล้วก็จะบอกให้รู้ ไม่ต้องตกใจนะ ทั้งบุญนำทั้งโจกิษณะนะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
เป็นคนเดียวกันหมอฉันไม่เชื่อหรอก
เป็นไปไม่ได้ไหมคะ
ใช่แล้ว
เป็นไปไม่ได้ไหมคะ
ไม่จริง
ที่เป็นได้แค่สามร่างเนี่ยเพราะว่าเราอัศนัย มีแหวนอยู่วงหนึ่งได้มาจากพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเราไว้ถ้าเราอัศนัยอยากจะเป็นเจ้านะแต่ว่าต้องอยู่ในร่างง่อยให้สวมนิ้วชี้ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดให้สวมนิ้วก้อยแต่ถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะให้สวมนิ้วกลางนิ้วนาง ไม่ใช่นิ้วกลาง
ยังไงผมฉันก็ไม่เชื่อหรอกไหมคะ
เป็นไปไม่ได้ไหมคะผมจะไม่เชื่อ
นั่นน่ะสิเพคะใช่แล้วโกหกหรือเปล่า
ไม่เชื่อเหรอ
เป็นไปไม่ได้ผมจะไม่เชื่อหรอก
จริง
ทำเป็นไม่เชื่อ เล่นตั้งหลายคืนแล้วอันนี้ได้เดี๋ยวปรบมือ3 ครั้งนะห้ามกระพริบตา เพราะว่าถ้าบุญนำที่โจกิจนะจะออกมาพร้อมกันเลย3 คนรวมเราอัศนัยด้วย
ไหนลองทำให้ดูสิไหมคะ
ได้เลย ปรบมือ3 ครั้งนะช่วยนับด้วย
เชื่อได้หรือเปล่า
อ๋อมันเกี่ยวกันอยู่
โถพระคุณเอ้ย
หลวงพ่อ
วันไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
ไหนล่ะมันยังไม่เห็นมีใครมาเลยโกหกแล้ว
พี่บุญนำ
อ้าว
พ่อใคร
ตายแล้ว
จริงด้วย
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่น่าเชื่อเลย โหมาแล้วไปดูแต่ละคู่แต่ละคู่สิเนี่ยไปดูคู่เราสิเนี่ย
เชื่อ
ทำไม
ผมฉันเดินไปด้วยผมฉันอายแย่เลย
ก็ perfect ดี
perfect ตรงไหนเลยไม่ใช่เป็นง่อยแบบเนี้ย
เหรอ
ทำไมกลัวไม่ได้เรื่องอะสิ
อะไรไม่ได้เรื่อง
ก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาไง ไม่อยากให้เป็นง่อยใช่ไหมรู้เลย
ไม่อยากให้เป็นง่อยไหมคะ
มันก็มีวิธีอยู่แค่ถอดแหวนออกเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาแล้วไม่เป็นง่อย
ทำได้เหรือไหมคะเจ้าพี่
ทำได้สิ แต่ว่าเราจะเอาแหวนเนี่ยฝากแหวนไว้ที่ใคร ถ้าแหวนหายไปนี่ ยุ่งเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
แหวนหายนี่ต้องหาเชียวแหละ แต่ต้องจะฝากไว้ที่ใคร ขนุน นั่งหลับไปแล้ว น้ำแดงหน่อยไหม ตาได้สว่าง
กินแล้ว
มานี่หน่อย ฝากของไว้หน่อยสำคัญมากเลย
มึงเนี่ยมันขี้เกียจจริงๆนะ ว่างไม่ได้ว่าเป็นหลับ
ฝากแหวนหน่อย
หายแล้วเนี่ยเจ้าพี่
กินยาอะไรอ่ะ กินยาอะไรหายแล้ว
ก็ถอดแหวนออกไง
อ๋อ แหวนไปทับเส้นเนี่ย
สวมไปเลยสวมนิ้วชี้ไปในแหวนพระเอกเลยนะเนี่ย
จริงหรือเปล่า
1 ในล้านที่จะได้ใส่
ใส่แล้วจะมีแม่มีเจไหม
หนกมีทั้งแม่มีทั้งเจ๊ มีเมด้วย แม่กับเจ๊รวมกัน
อ๋อ เฮ้ย ออกมาได้ไงอ่ะ
ก็ขอให้
ไปไว้ใจมาได้ไงพระองค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูคนมีธรรมะธรรมโม
เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวทำหายหรอก
ไม่หายไม่เหอะ
ไม่หายหรอก
โอ้ยนี่ไว้ใจไม่ได้แล้วโอ้โหนี่แหวนพระเอกด้วย
โอ้ย ทำไมอ่ะอิจฉากูไง
คือกูไม่เคยได้เลยอ่ะ
คนอย่างมึงกูตาหน้าไว้เลย
ว่า
คืนนี้มึงต้องนอนนอกบ้าน จริง
ทำไมเพราะอะไรวะ
ตั้งแต่มึงเล่นเมื่อกี้แล้ว
ทำไมอ่ะ
พกโทรศัพท์สองเครื่องเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยนี่ถึง3 เครื่อง เออ
สามเครื่องเหรอ
เดี๋ยวกูอีก
เอา ตั้
เขาเรียนเยอะไงเพื่อนเยอะ
งคู่เลย
เฮ้ย
ทำไม
ว่าพระเอกอ่ะ
ตาหน้าเลยมึงอ่ะคนอย่างมึง
ที่อะไรอ่ะ
ต้องโดนเมียถีบ
กูไม่ใช่จักรยานถีบกูได้ไง
องค์อย่างมึงไม่เจริญหรอก
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
บอกไปเลยแล้วกูจะรอดูวันที่
เฮ้ย เฮ้ย
ลูกมึงโตเป็นผู้ใหญ่
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
อะไร
มึงอ่ะ
ใครเป็นไรกูไม่เป็นไร
เนี่ยนิ้วมึงเนี่ย
องค์อย่างมึงอะนะ ไม่ดีจริง เขาถึงไม่มีใครไว้ใจมึงไง
โอ้ยมึงสภาพมึงดีมากเลย
อะไรมี
มึงรู้ตัวไหมเนี่ยเปลี่ยนไปอ่ะ
กู ไม่เคยเปลี่ยนไป
เป็นไรเฮ้ย
เปลี่ยนไปนิดหน่อย
ดูมันก้าวขายากขึ้นนะ
เออ ก็นั่งนานไงคนง่วงอ่ะ
อ้าว
แล้วทำไมมันถึงเป็น อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ทองช่างเมื่อกี้นี้ถอก
ถอด
เมื่อกี้ถอกแหวงออกมาหายแล้วมาให้หม่อมฉันเนี่ยใส่หม่อมฉันก็เลยเป็นง่อยยังไงใช่ไหมครับ
ไงมึงเป็นง่อยไง
เพราะ
ขยันพูดจังพวกคุณ
ง่อยเป็นไงก็ฝากแหวนไว้
วู้
งานนี้ไม่ชอบเป็นง่อย
เสียรู้เขาเสียแล้ว
เผื่อเล่นไงเนี่ย
เนี่ยมึงมันโง่ไง
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว
ไปเลยไปเลย
ดู
ลงไปสักที
จะไปไหนได้หวะ มันก็ต้องกลับของกลางอะ มา
ยืนค้ำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เขาลงไปล่าง
ใครค้ำหัวกูก็ยืนอยู่เฉยๆยังไม่ได้ค้ำมึงเลยเนี่ย
เฮ้ยแม่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ไกล
ผมมองไม่เห็นไปเรียกล่าง
เป็นง่อยไม่ชัดมอง
เร่ง
ลงยากนะ
ลงลำบากจัง
ช่วยหน่อยสิล่ะ
ขามัน
เออ
นั่นแหละตรงนั้นเลย
เอาให้ตกไปเลยไหมล่ะ
ก็มีคน
เออสภาพดีว่ะ น้ำท่วมไหม
ขอ ดีเพราะ มองทั้งไม่อยาก ได้ อยู่ในสภาพแบบนี้อีกแล้วป้าเจ้าลา
เปลี่ยนนิ้วเลย
เปลี่ยนนิ้วเอานิ้วชี้มาอยู่นิ้วนางหรือไง
ไม่ใช่ก็ถอดแหวนจากนิ้วชี้มาสวมนิ้วอื่น
อ๋อ ต้องถอกออกเหรอ
เอา
ถอด
พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อย
ถอกออก
ถอด
ถอก
ถอดแหวน
ถอกแหวง
ติดทะลึ่งตึงตัง
ก็ กูเป็นอย่างนี้
มึงก็บังคับตัวเองอ่ะให้มันออกขอถุง
ไอ้กูทำยังไงได้กูอยากพูดจังนี้เหรอ
ถอด
ถอก
เนี่ย หัวสมองอยากจะผ่ามาดูจัง
มึง มีป่าของกูเท่าไหร่ป่าของมึงมีมากกว่ากูไง
มึงตั้งสติเดี๋ยวถอดแหวนออก
กูก็กำลังจะถอกเนี่ย
ออกไหมเนี่ย
ไอ้บิ๊กไอ้ถอกครั้งแรกนี่เจ็บไหมวะ
ถ้าถอดแหวนแค่นี้เจ็บอะไรอ่ะ
ไม่เคยมีแหวนเพชรกับเขาอ่ะ
ไม่เคยใส่นิ้วชี้เหรอ
ไม่เคย
ดึงสิดึง
กูดึงอยู่เนี่ยมันไม่
จะออกไหมนะ
นี่ถอกครั้งแรกด้วยนะเนี่ย
มันก็นิ้วเราอย่าไปงอสิ
มันเป็นอย่างนี้ นึกว่ากูอยากเป็นเหรอ โอ้ย
กั้นใจกึ๊ดเดียว
ถอกยักษ์ถอกเยงนะ
ถอด
จะได้ไหมเนี่ย
อ๋อ อุ้ยแล้วมันแน่งจริงๆ
หมุนเนี่ยหมุนหมุน
ตัดนิ้วไปเลย
โอ
เป็นไงอ่ะ
้ยออกแล้วออกแล้วเว้ย
เอาหายแล้ว แต่ไปโดนเสียรู้เขาแล้วไง
ฮะ
เปลี่ยนนิ้วเลย
เปลี่ยนนิ้วเหรออุ้ยสีแดงเลยครับ แต่นิ้วไหนนิ้วนางเหรอ
เหลืองมึงนิ้วไหนก็ได้
เฮ้ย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 ฉันเป็นไรฉันเป็นไรอ่ะฉันเป็นไรฮะฉันเป็นไร เฮ้ยฉันเป็นไรเมื่อกี้นะ
ไม่รู้เลย
พบกันแล้วกับผม เมธาฟ้าแวบๆวันนี้เมธาจะมาร้องเพลงให้กับทุกท่านผู้มีเกียรติได้ฟัง กันเลยหนึ่งผลงานเพลงน้ำตาตลกครับ
โอ้โห
เสียงปกบ้องหูนะครับ
ปรบมือครับปรบมือ ไม่สบายครับเป็นหวัด
หลายท่านคงเห็น ผมเป็นตลก
สุดยอดครับ
แต่ต้องนำตา
จอยพระเอก้ ไม่น่าเป็นตลก
ตก
เป็นตลกระดับ
เลย
ใครเห็นอกเราหน้า
ประเทศ เสียงไม่เคยตกที่เมษาฟ้าแวบๆเนี่ย
นี่ร้องเพลงอยู่
พระเอกเสียง
แล้วก็ พี่เมธา
love เลยเนี่ย
โอ้โหสวัสดีครับ
ชอบมากเลย
นี่พี่เมธาฟ้าแวบเคยซื้อซีดีไปดู
ใครๆก็ขายไปครับ ผมขายให้ครับพี่ครับด้านหน้าเวทีมาทีไรฟ้าต้องแวบแวบตลอด
ตื้นตันใจมาก เดี๋ยววันหลังพี่จะพาไปดูนะ
ไปแล้วเว้ย เอาพี่ไปไหนอะเมธาโกรธแล้วนะ จะให้เมธาโกรธเดี๋ยวเมธาแวบแวบเชียว ขอขอบคุณครับขอฝากเพลงของเมธาฟ้าแวบแวบเอาไว้เท่านี้
ครับ
ครับผม วันนี้เมธาคงอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ
ทำไม
ท่านก็ฟังกันไปแล้วนะฮะสำหรับเพลงของผม เพลงก็เพราะคนร้องก็หน้าตาดีซะเหลือเกิน
โอ้โหพี่ พูดเหมือนบ้านตัวเองมีกระจกส่องหน้า
มีครับแต่เมธาทุบแตกหมดแล้ว
เอ้ากระจกไม่มีก็ไปชะโงกหน้าดูที่โอ่งดิที่อ่างอะ
ขออภัยด้วยบ้านเมธาไม่มีโอ่งน้ำมีแต่หินอ่อน
ล้างมือเหรอ
ล้างตีนครับ ไปชะโงกดูเอาตอนนี้เมธาขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
กลับไปแล้ว
ไปนะเมธาเดินทางปลอดภัย <laughs> ไปแล้วขึ้นรถตู้ไปแล้ว
มันตอดยากเลย พูดไปง่ายเลย
เอาไปฟัง
เฮ้ยนิ้วก้อยใส่ได้ไหม
ได้หมดผู้มิ้ว
มาแล้วฉันเป็นไรฉันเป็นไรอ่ะ
เออ
เป็นไรอ่ะ
ดูทรมาน เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
เป็นเกาไปซะแล้ว
เการักตัวเองนะ ก่อนอื่นนั้น สายันขอกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมา
รีบเลิกไปไหน
ต้องขอขอบคุณแม่ยกแม่ย่าแม่ป่าแดนไกลที่ยังอยู่
พี่เป้า
ในที่นี้
แฟนคลับนอนดูแล้วอะ สบาย
ลิเกดังลิเกดี เล่นต้องให้เพลินจนนอนหลับไปเลย สายันขอขอบคุณทุกท่านมาก
ลุกแล้ว
ไม่ลุกได้ไงล่ะ มองมันซะขนาดนี้ ก็ขอบคุณท่านนะที่
อะไร
ปวดห้องน้ำก็ด้านหลังเวทีได้เลยครับ ครับมีโถอย่างดีเลย
ครับ ดู
เป็นโถนั่ง
ครับ
แต่ไม่มีฝา เยี่ยม
นั่งไง
ไปเลยครับผมไม่รู้แล้วผมนั่งแล้วจุ่มลงไปทั้งตัวเลย
ไม่เห็นเลยแม่พี่ไม่มี
สายันขอกราบขอบคุณคุณแม่ที่มาจากอ่างศิลา
ผมมาไกลมาก
ขำกันแล้วครับ
นำครกมาให้สายัน สายันได้ลองทานแล้วหวานกรอบเหลือเกินครับท่าน เดี๋ยวสาจะเก็บไว้กินวันหลัง
ทำไมอ่ะ
ฟันกรามแตกแล้วครับ
ไปทำฟันต่อ
นี่
ไม่แบ่งเลย
คุณพี่ทางด้านนี้ก็มาขอเพลงกับสายันไปแล้ว
ด้านซ้าย
ครับผมทางด้านซ้ายมาขอเพลงกับสายัน
เพลงอะไรครับ
เพลง ยืนใจลอยคอยแฟน
อ๋อ
ทางด้านมิกคุมเครื่องเสียงก็มาขอเพลงไปแล้วกับสายัน
ขออีกแล้วเพลงอะไรครับ
เสียงคุยเรียกนาง
โอ้โห
นะฮะทางด้านนี้ก็มา
ด้านขวา
ข้าวเหนียวหมูเมื่อกี้นี้ก็เก็บไปแล้ว
เอ้าครับผม
นะฮะจะมาขอเพลงกับสายัน
ครับ
แด่คนชื่อเจี๊ยบ
โอ้โห
นะฮะแล้วเมื่อกี้ด้านหลังเมื่อกี้แบบเลย
ครับ
มาขอเพลงสายันขายใจ
อุ้ยสี่เพลงเลยพี่
สี่เพลงรวดในเวลาไอร้อยมิตรตรงนี้สายันขอร้องทีเดียวสี่เพลงเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ว่า
ยืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดคุยให้สายันครับ สายัน <laughs> จัดผลงานเพลงที่สร้างชื่อสร้างเสียงกับสายันก่อนเลยทีเดียว
เพลงอะไรครับ
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
เฮ้ย ไก่จ๋า
ไก่จ๋าตอนนี้ไก่อะไรก็ได้ครับหิว
ไปกินพรุ่งนี้
ดนตรีมา
ไก่
พี่เป้าผิดคีย์หรือดนตรีเขาผิดครับ ขออีกรอบครับดนตรีขออีกรอบครับ
เอา
พลิกระนาดเลย
ไม้กระเบื้อง
เอาใหม่ครับพี่
ไก่
พี่เป้าไม่สบายแน่เลยคอไม่ดี
เอาเป็นว่า
คงหิวมากนะ
ไม่เอาละนาด intro แบบกองมาอย่างเดียว
ฮะ โถพี่โซ่
ไก
โอ้โห่
จ๋า
สุดยอดเลยครับพี่
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ร้องแต่กองก็ได้ พี่
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
อัจฉริยะครับ
ดูคล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้
เล่นคอด้วย
เป็นเหมือนคนปวดอุรา ถึงก็ห้องควรหา ไก่จ๋า ไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือบ ฉันกลาย พอแล้วไม่รู้ไก่มาจากไหนสายันขอลาไปก่อนนะครับ
ชอบร้องเพราะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาชมกับศิลปินท่านต่อไปเลย ลา